สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตาลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่แถวแก้งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามค่ะ ลูกค้าเพิ่นเป็นเฒ่าแก่ค่ะ เพิ่นจะเอาไว้ขนหินค่ะคันนี้เพิ่นสั่งเป็นแบบดั้มได้จ้าสเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบยาวยาวสองเมตรเจ็ดสิบสูงหกสิบเซนค่ะแล้วก็เปิดได้สามทาง คันนี้มันดั้มได้จ้า ประมาณนี้ค่ะ คันนี้อยู่สามหมื่นสี่ค่ะ เพราะว่าใส่สเปคเหล็กกะแผ่นปูจะมี อาจจะมีขนาดหนากว่าทุกคันค่ะ กระทะกระใส่ อ่ากระทะขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นกระทะไม้
อย่าไปใส่เยอะครับ
ช่วงล่างจะใส่เป็นเหล็กรางน้ำหนาสามกับหนาสี่ให้ค่ะ จะใส่เป็นคันนี้เป็นเพลาของมิตซูค่ะ
เพราะว่าเป็น แรงเหวี่ยงเนาะ
ทางเพิ่นบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นลูกน้อง เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ค่ะ
นี่ก็เปิดข้างได้เปิดซ้ายได้
ช่างบอยเพิ่นกำลังสาธิตการใช้งาน
ทางของเขาติ
อันนี้เวลาดำค่ะ มันติดสี มันเปิดนิดนึง
อืมมันจะฝืดนิดนึง
แม่ค่ะจะติดสี
ติดสี
งาน
มันสอดทางนี้มาก
แม่นค่ะ แล้วก็ยกดำ แต่ว่าเวลาดำต้องปิดฝาข้างก่อนนะคะ บ่ซั้นฝามันสิติดพื้น เดี๋ยว สาธิตการดำก่อน
มันดำดำให้ลิปติดที่ดำเลย
ดำมือไหมครับ
ดำมือค่ะ แต่มันมีที่ใส่แม่แรงอยู่
ไอ้ไอ้เดี๋ยวจะ
ต้องปิดฝาข้างก่อนจ้ะ
ตั้งมันมัน
เป็นดำมือจ้ะ แต่มันมีที่ใส่แม่แรงให้อยู่ แต่ว่าเปิดข้างออกอะเหี่ยหมดแล้วว่าหินน่ะ ประมาณนี้
นี่ครับตรงท้ายมันจะเป็นอย่างนี้ด้วย
งานของเฮ็ดแล้ว
นี่ครับ
ต้องใช้ให้ด้วยลิฟต์หรอกว่า
ติดไฮดรอลิกเพิ่มก็ได้ใช่ไหม
ได้ติดไฮดรอลิกเป็นตัว
อืม
ตัวตัวกระบอกข้างหน้าก็ได้
เดี๋ยวลองใส่งานไป สักพักหนึ่งค่ะ เพื่อแบบใส่ติดกระบอกไฮดรอลิกเพิ่มก็ได้
แม่นครับ เป็นไฮดรอลิกได้ไฮดรอลิกก็
ใส่เป็นในปั๊มไฟฟ้า
แม่นค่ะ ได้คือกัน
นี่ก็เสริม เป็นรางน้ำหน้าตีที่มันก็เป็น
สร้างเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วเพื่อเพื่อติดเพิ่มเติมอันนี้คือลองใส่งานไปก่อน
ส่วนมากก็จะเอาเป็นตัวรถ
แต่มันก็บ่ได้แพงไง
ข้างหน้านะข้างหน้า